สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ มาพบกับเรื่องมูมูนะครับพบกับเรื่องมูมู Channel แล้วก็เรื่องมูมูแฟนเพจมาพบกันทั้ง2แพลตฟอร์มทาง YouTube นะก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับบ่าวญ้อเช่นเคยนะครับอยู่เป็นประจำเช่นเคยนะครับ เมื่อนี้นะครับพอดีได้เข้ามาคอกหมูนะครับมาเคลียร์ต่างๆล้างคอกหมูมาให้อาหารนะครับ และพอดีมื้อนี้ก็จะมีเรื่องสนทนาเรื่องเล่าชาวเลี้ยงหมูนะครับคือเก่าเป็นประจำนะครับพอดีมื้อนี้บ่าวญ้ออยากจะมาพูดคุยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหมูแม่พันธุ์นะครับ หมูแม่พันธุ์ของบริษัทหนึ่งนะครับที่บ่าวญ้ออยากจะโฆษณานะครับที่จริงก็บ่อยากโฆษณาดอกพอดีบ่าวญ้ออยากจะ ปล่อยนะครับอยากให้ พี่น้องนะครับช่วยซื้อเนี่ยนะครับพอดีอยากจะโฆษณาเกี่ยวกับสายพันธุ์มันที่มาที่ไป แล้วก็ข้อดีข้อเสียของหมูพันธุ์นี้ของบริษัทนี้ ไม่ได้มีการ รับเป็นสปอนเซอร์หรือโฆษณาให้บริษัทนี้แต่อย่างใดแต่อยากจะโฆษณาในข้อดีข้อเสียว่าทำไมบ่าวญ้อถึงต้องปล่อยและเป็นแต่คือต้องปล่อยราคานี้และมันมีข้อดีอย่างไรข้อเสียอย่างไร นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยสนทนากันเลยนะครับ นะครับ ก็คือนะครับพี่น้องครับก็คือหมูแม่พันธุ์ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับตัวนี้ ยานมนะครับยานมได้ประมาณสัก ผ่านมาสักช่วงหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องครับแล้วก็ บ่าวญ้อผสมไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผสมไปเรียบร้อยแล้วก็รอแค่เช็ครอบพี่น้องครับ บ่าวญ้ออยากจะปล่อยแม่พันธุ์สายนี้แหละนะครับ แม่พันธุ์สายนี้เขาเรียกว่าแม่พันธุ์2สาย แลนเลดลัสไว้นะครับ บางรัดไว้บางเจ้าเขาสีเขียนในใบเสือว่าเป็นยอร์กเชียร์มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่ว่าเราเลื่อนภาษาบ้านๆก็ลัสไว้หรือว่า แลนเลดลัสไว้เป็นหมู2สายนะครับตัวนี้เป็นบ้องบริษัทไทยเดนมาร์กนะครับไทยเดนมาร์กจะมีลักษณะที่สังเกตได้หนึ่งอย่างชัดๆคือใบหู นะครับจะดูจะมีการสักใบหูมานะครับ จะมีรหัสมีเบอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วจะมีอีกหนึ่งอย่างที่มาการันตีก็คือใบเซอร์ ใบเซอร์นี่คือใบที่ ช่วงแรกอาจจะเป็นใบรับประกัน รับประกันในที่นี้คือรับประกันในช่วงแรกคือหมูอาจจะไม่เป็นสัดหรือหมูผสมไม่ติดเขาจะเปลี่ยนไม่ให้ทันที แต่ว่าถ้ามีแบบนี้ก็คือมันเป็นใบเซอร์ยืนยันอีกว่าเป็นการซื้อหมูจากเพิ่นนะครับ บ่าวญ้อบ่ได้มาตัวมาต้มเลยพี่น้องครับนี่เป็นใบให้วัคซีนนี้วัคซีนจากเพิ่นเด้แต่ว่าจากผมกันครบทุกอย่าง ผมลงเพิร์ดลงพาโวไวรัสให้ทุกรอบนี่ครับ นี่คือใบเซอร์ที่ยืนยันว่าผมซื้อจากบริษัทไทยเดนมาร์กจริงและก็ไม่ได้โฆษณาให้บริษัทไทยเดนมาร์ก แต่วันนี้บ่าวญ้อจะมาเปิดขายเด้พี่น้องก็เลยมาพูดคุยนะครับว่าหมูแม่พันธุ์ของบริษัทไทยเดนมาร์กนี่ดีอย่างไร บ่าวญ้อเลี้ยงมาทุกบริษัทแล้วครับ ก็มีข้อดีข้อเด่นต่างกันแต่ว่าของไทยเดนมาร์กเนี่ยที่บ่าวญ้อเลือกหมูไว้เยอะนี่น้อยแบบนี้นะครับคือคัดสรรเต็มที่แล้ว อันนี้คือเลือดร้อยทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเลือดตัวสองสายคือตัวเดียวนี้ ห่วงนักห่วงหน้าครับแต่ว่าบ่าวญ้ออยากปล่อยออกเพราะว่าในช่วงนี้บ่อยากแบกรับภาระแล้วรอเวลาโอกาสที่มันดีกว่านี้ถึงจังนำเข้าใหม่ ตัวนี้นะครับ ผ่านการมีลูกมาแล้ว2ครั้ง นะครับ ผ่านการมีลูก2ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าคุณภาพนี่ผมไม่อยากพูดถึง แต่ผมสิเล่าให้น้องฟัง หมูของบริษัทนี้หรือตัวนี้เนี่ย ดีอย่างไรนะครับข้อที่1เป็นสัตว์ตรงรอบเป็นสัตว์ที่จับสัตว์ง่ายนะครับเช็คสัตว์ง่ายนะครับถึงรอบเช็คสัตว์มานะครับตามนัด ผสมติดง่าย ไม่เคยมีครั้งใดนะครับที่2ครั้งที่ผ่านมาผสม2 ถึง 3 ครั้ง ผสมครั้งเดียวติดครับครั้งที่2ก็ผสมครั้งติด นะครับบ่เคยมีเลยว่าต้องมาผ่านรอบเช็คแล้วคืนต้องมาผสมใหม่บ่มีครับหย่านมมาปุ๊บบ่เกิน7บ่เกิน15วันคืนผสมได้เลยติดเลยนะครับ แล้วลูกออกมานี่ผมบอกได้เลยว่าสวยทุกตัว สวยทุกตัวน้ำนมดีเลี้ยงลูกเก่ง คุณสมบัติครบครับพี่น้องครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำว่า หมูบริษัทที่ดังๆที่เขาเจ้ามาขายเนี่ยมันบ่ได้ขายแค่ชื่อบริษัทเด้พี่น้อง เขาคัดสรรสายพันธุ์เขาคัดสรรคุณภาพมาให้เราเรียบร้อยส่วนที่การรับประกันคืออาจจะมีการตกหล่นหรือหมูอาจจะ พิษ อันนั้นเขานะครับอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพที่มันบ่ขึ้นมันบ่เป็นสัตว์อันนั้นเขาก็เปลี่ยนใหม่ให้ทันที แต่ของตัวนี้นะครับ บ่าวญ้อได้ดีแฮงแต่ว่าอยากให้พี่น้องนะครับอยากส่งต่อให้พี่น้องไปรับดูแลต่อ บ่าวญ้อก็จะได้สบายใจนะครับบ่อยากปล่อยเป็นหมูแม่ปดเป็นหมู แม่เข่งเพิ่นก็เอาไปฆ่าซื่อๆ ตัวนี้นะครับมันเอ็ดให้เรานะครับมันทำให้เราไม่ต้องห่วงเรื่องการคลอดยากนะครับการผสมบ่ติดเอ็ดให้เราให้ห่วงเรื่องการเลี้ยงลูกเพราะว่ามันผ่านมาเบิดแล้วครับตัวนี้ หมูชุดนึงมันได้หลายซอกได้พี่น้อง หลายชุดครับ9ชุด10ชุดนะครับอย่างต่ำก็7-8ตัวนี้เพิ่งผ่านมา2แล้วก็ผสมไปแล้วแล้วก็รอแค่เช็ครอบบ่าวญ้ออยากจะปล่อยถึงมือทุกคนนะครับช่วยกันดูแลกันพี่น้องครับบ่ต้องกดดันกันสอบถามราคามาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือการโฆษณาว่าหมูบริษัทหรือหมูแม่พันธุ์เนี่ย ของบริษัทดังๆเนี่ยมันต่างกับหมูบ้านๆอย่างไรนะครับบ่าวญ้อก็เลยคัดแต่สั่นที่หมูสายตรงหรือเลือดร้อยเนี่ยมาจากฟาร์มเยอะๆทั้งนั้น นะครับ นะครับก็อย่างที่ว่าไปนะครับพี่น้องครับก็เป็นหมูบริษัทของไทยเดนมาร์กตัวนี้นะครับบ่าวญ้อก็อยากจะ ส่งต่อนะครับอยากจะให้พี่น้องรับไปเลี้ยงต่อนะครับว่าผู้ใดเห็นความ ดีของมันแล้ว แล้วก็คุณสมบัติที่ดีของบริษัทนี้แล้วก็ ทักเข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อมาติดต่อสอบถามดูนะครับว่า มันดีจริง ๆ ที่บ่าวญ้อบ่ได้เอามาคุยบ่ได้มาโกหกพูดปดแต่อย่างใดนะครับ มีใบ cer เรียบร้อยนะครับ ว่าซื้อจากบริษัทนี้จริง มีการซักใบหูที่ถูกต้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาโฆษณานะครับสายพันธุ์หมูครับพี่น้องได้รับทราบได้รับฟังก็เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใน EP หน้าครับพี่น้อง มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ